เช็คด่วนใครที่มียาน้ำเด็ก สิบห้า ยี่ห้อนี้นะคะ ต้องทิ้งด่วนเลยเพราะว่ากินแล้วเสี่ยงไตวายได้ ล่าสุดนะคะอย.ก็ได้ออกมาเรียกคืนนะคะสำหรับยาน้ำ สิบห้า ยี่ห้อนี้ เนื่องจากมีการสุ่มตรวจนะคะแล้วพบสารปนเปื้อนอย่างเอทิลีนไกลคอลที่เกินมาตรฐาน ซึ่งการได้รับสารเอทิลีนไกลคอลในปริมาณที่มากอะค่ะก็อาจจะทำให้เกิดความเป็นพิษต่อร่างกายถึงขั้นเสียชีวิตลงได้เลย หลังจากกินเข้าไปนะคะ ก็อาจจะมีอาการปวดท้องท้องเสียคลื่นไส้อาเจียนนะคะ ปัสสาวะไม่ได้ จนนำไปสู่ภาวะไตวายเฉียบพลันจนถึงขั้นเสียชีวิตลงได้เลย เอทิลีนไกลคอลในที่นี้ค่ะ ถูกนำมาใช้เป็นสารให้ความหวาน ซึ่งมีอะไรบ้างนะคะ กด save ไว้แล้วไปเช็คกันเลย หนึ่ง คาร์โบซอลนะคะ สอง สตาร์เทค สาม พาราสตาร์ และ สี่ ฟาเทคนะคะ ตัวนี้ใช้กันเยอะมาก ห้า เซตาเฟน หก โคไตม็อกซาโซ เจ็ด เคสโตเฟน แปด ดอมเพอร์สตาร์ เก้า เคสติม สิบ เคสโคเลต สิบเอ็ด เคสเทค สิบสอง เคสบ็อกซอล สิบสาม สตาร์ทิเฟน สิบสี่ ไอบูสตาร์ และ สิบห้า ดอมเพอร์เคส แต่ก็อย่าเพิ่งวิตกกังวลหรือว่าตกใจเกินไปนะคะ เพราะการกินในปริมาณที่ทำให้เกิดพิษเฉียบพลันกับร่างกาย